Nam Family Channel วันนี้น้องน้ำกับเพื่อนๆจะมาทำอะไรไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เด็กๆจะมาทำอะไรคะ วันนี้จะมาทำอะไรกัน
คิดเลขจินตคณิต
แล้ววันนี้นัดกันมาเลยเนี่ยใส่เสื้อเหมือนเดียวกันเลย ฮะใส่เสื้อเหมือนเดียวกัน 3 คนเลยนัดกันมาหรือเปล่า
มันบังเอิญ บังเอิญก็คือบังเอิญ
จ้า
ที่น้าบอกให้
วันนี้เราจะมาเรียนจินตคณิต เด็กๆรู้จักจินตคณิตกันไหมคะ งงงงทำหน้างง จินตคณิต คือ การนับเลข ด้วยจินตนาการ เมื่อก่อนอ่ะ คนไทยเขาจะใช้เครื่องคิดเลขในการนับเลขใช่ไหม แต่ลูกคนจีนเขาใช้อะไรรู้ป่ะ เขาใช้ลูกคิดน้องน้ำรู้จักไหมลูกคิด
ไม่รู้จัก
อ้าว
ไม่รู้จัก
งงเลยครับงงลูกคิด ลองภาพลูกคิดไว้ในสมองแล้วนับ ออกมาเป็นนิ้วมือ
ฟ้าไปแก้
นะครับ เป็นการพัฒนาสมองซีกซ้ายและซีกขวา สมองคนเรามีสองซีกคือซีกซ้ายและซีกขวา ค่ะ เราจะพัฒนาสมองซีกซ้ายและซีกขวาไปพร้อมๆกันด้วยการเรียนจินตคณิต เซต0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เอาอีกครั้งนะครับ เซต0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ตัวอย่างพ่อไปแล้วเราลองมานับกันเลยนะคะพ่อจะไม่ทำให้ดูแล้วนะ
อะไรนะ
เตรียมพร้อมยังไงเซต0เซ
เซตศูนย์
ต 0นับ1ถึง10
นับ1 ถึง 10
1
1
2 3
4
4 5 5ยังไง6 6ยังไง6 7 7ปืน8 9 9ยังไง10มือซ้ายจะเป็นหลักหน่วย เฮ้ยไม่ใช่
มือขวา
มือขวาเป็นหลักหน่วย มือซ้ายเป็นหลักสิบจำไว้นะคะ เซต0
เซต0
นับ1ถึง10พร้อมไป
1 2 3 4 5
หก
หก
หกยังไงหกยังไงหกรอหกรอเจ็ดปืน แปด เก้า เก้ายังไง10เอาให้คล่องเอาให้คล่องเอาให้คล่องเซตศูนย์
ศูนย์
นับ1 ถึง 10
นับ1 ถึง 10
ไป
1 2 3 4 5
ห้ายังไงห้ายังไง ฟ้ามั่วละ เอาใหม่ใหม่เซตศูนย์
เซตศูนย์
อ่ะเงียบ เซตศูนย์แล้วนับเลยเนาะเซตศูนย์แล้วนับเลย
1 2 3 4 5 6 6
อะไรน้องน้ำน่ะมือขวาสิลูก มือซ้ายมือซ้าย เอามั่วละมั่วละมือซ้ายฝั่งไหนลูกน้ำ <laughs> มือขวาฝั่งไหน มือซ้ายคือหลัก
10ด้วย
มือซ้ายคือหลักหน่วย มือขวาคือหลัก
10
มือซ้ายข้างไหน มือขวาข้างไหน มือซ้ายคือหลัก
หน่วย
มือขวาคือหลัก
10
เซตศูนย์พร้อม
0อีกแล้ว
พร้อมเอาใหม่เอาใหม่1 2 3
0 1 2 3 4 5
6
6 7 8 9 1 2 3 เซตศูนย์ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
เริ่มคล่องแล้วเริ่มคล่องแล้วเริ่มเก่งแล้วเอาอีกรอบเอาอีกรอบ
เซตศูนย์ 1 2 3 4 5เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่
เซตศูนย์ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อุ้ย9ผิด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
โอเคคล่องเริ่มคล่องแล้วเริ่มคล่องแล้วเอาอีกรอบ
มันจะผิดไอ้เก้าไอ้ชอบทำอย่างเงี้ย
อีกรอบ
เจ็ด 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
10เอาอีกรอบอีกรอบเริ่มคล่องแล้วเริ่มคล่องแล้ว
0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
รอบที่หนึ่งรอบที่สอง
1 7 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
เอาอีกรอบ
1 2 3 7 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
เก่งมาก
นิ้วโป้ง
นิ้วโป้งเป็นห้า เป็น50เลยนะไออุ่นจะกลายเป็น50ละ
เอาใหม่
อีกรอบเดียวพอละ
1 2 3 7 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
เก่งมากเด็กๆค่ะ นี่คือพื้นฐานการนับ
จินตคณิต
เลขจินตคณิตหลักหน่วยนับ1ถึง10อันนี้คือพื้นฐานนะลูก เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราจะมาเรียนหลักสิบ
11ถึง 20
ถึง100เลย
ใจ
โอเค
นะคะอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง Nam Family Channel ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย